มันเป็นยังไงไหวไหม นนกุลอาการของคนคิดถึงแฟนใจลอยไปถึงอเมริกาแล้ว สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันค่ะ หลังจากที่มีภาพหวานนนกุลไปส่งหวานใจแอฟทักษอรที่สนามบิน โดยครั้งนี้ได้ไปกับน้องปีใหม่ลูกสาวคนสวย โดยเดินทางไปเยี่ยมคุณแม่และคุณยายที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้ออกมาโพสต์ภาพอัปเดตหลังเดินทางถึง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีอาการ jet lag เพราะแม่หลับได้ทุกที่จริงๆค่ะ ซึ่งสาวแอฟก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ใคร jet lag คะไม่มี เวลาอเมริกาก็ง่วง เวลาไทยก็หลับ ซึ่งก็มีคอมเมนต์อาทิ หลับตายังสวยอยู่เลย ลงรูปบ่อยๆนะคะ ตื่นมาเที่ยวด้วยนะคะ ซึ่งทางด้านหนุ่มนนกุลเองก็คงจะเหงาน่าดู หลังได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองกำลังนั่งกินปิ้งย่าง แต่ภาพสุดท้ายที่โพสต์นั้นดูเหมือนว่าจะเหม่อๆและทำตาลอยๆ ทำเอาแฟนคลับหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แซวกันอาทิกำลังจะพิมพ์ว่าน่ารักมาก เจอรูปสุดท้ายขอแวะขำก่อน รูปสุดท้ายคือมือลั่นใช่ไหมคะสุดหล่อของคุณแอฟคนสวย รูปไหนคิดถึงแฟนนะ ตอนนี้หนุ่มนนกุลก็คงอยากจะบินไปอเมริกาเลยล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ